บอกซันว่าวันจันทร์ไปรับดีกว่าเผื่อมันพระเจ้าซัน นะ บอกว่าน่าจะวัน คนไหน อ้าว ไม่ไม่ไม่ไปนะ หน้าเหมือนกันดิเย็นออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ไม้ขาดไปอันนึงอีกแล้ว น่าสงสารตัวเองมากเลย เวลาไม้ขาดนี่ใจหายนะ สามร้อย ถูกๆก็สองร้อยนะ โอ้พี่ใหญ่ซอยขาใหญ่เลยพี่ใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อมีคนอะไร เจ้าสวัสดีครับ หาที่นั่งเลย ตรงไหนว่างลงได้เลยนะ
มาตีด้วยสักวันนะครับ
ได้เลยยินดีต้อนรับอยู่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอป่านานมาก
โอ้ยต้องไปเจอกันรายการมอดีกว่า
อ๋อโอเค
ลงไหมอะมอ
ลงครับลงครับลงครับนี่คู่กับน้องเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวซ้อมเลย
ได้ครับ สวัสดีครับอาร์ม
กระตืบนิดนึงได้ไหมมีกล้องถ่ายอยู่ อ่าเนี่ยโอเคอ่าตรงนั้นได้เลย เอาเลยครับเอาเลย
ขอบคุณนะ
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหพี่ใหญ่โอ้โหพี่ใหญ่โอ้โหลงโทษตัวเอง
เจ็บไม่หาย
เจ็บไหม
เจ็บ ผมจะยอมแพ้ตั้งแต่อาร์ตี้แล้วครับ
อ๋อ
พอไปลื่นจังหวะหนึ่ง
อ๋อแต่ครูสามมันเป็นแผลเก่านี่ใช่ไหม
ใช่ลื่นนะครับลื่นจังหวะหนึ่งปุ๊บคุยหนึ่งไม่เอาแล้วไม่ตีแล้วไม่กล้าแล้ว
อืม
ยอมแพ้ได้ไหม ร่วมไม่ยอมแพ้แล้วนะ ลื่นหนึ่งบอกว่าหนูไม่เอาไหมผมไม่เอาเวลาลื่นเก่งหัวเขาไม่ไหว
อ๋อแล้วครูสามคู่ครูหนึ่งอ่ะ
ไม่ครับคุณอ้วน
อ๋อครูพี่อ้วน
ปกติ พอไปมาเลยก็ไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยวว่าเจ็บไหมยังถามเหรอเจ็บเองทนอยู่นะ เออเออทนทนทน
แล้วรายการมอไหวไหมอ่ะ
การมอไม่รู้เล่นคู่พี่ฟ้า
อะ
การมอเล่นคู่พี่ฟ้าไม่ได้คู่พี่อ้วน
ครูพี่ฟ้าก็มือพีใช่ไหม
ใช่ น่าจะหนัก
อืมอ๋อบิ๊ก บิ๊กสวัสดีครับบิ๊กตรงนี้เลยก็ได้นี่ไหม แต่ทางนู้นก็เต็มอยู่เต็มไหมดู สวัสดีครับลูก
ก็ไปให้พี่ฟ้าเล่นมั่นใจเพราะแกไปแข่ง
พี่เคบางกล้องครับ
แกไปแข่งกันนู้นไง
อืม
ดีเดเวฟ
อ๋อใช่ไหมเออเออ
ให้แกลงไปแข่งมั่นใจหน่อย
อืมอืม โอ้โหโฟโต้โอ้ย
ก็ที่ไหวไม่ไหวก็
แต่ครูสามออกลูกแน่นมากเลย โอ้โหพี่นิดโอ้ย
สารไม่เคยเห็นพี่อ้วนตีแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลย
ทำไมอ่ะตี
ตีอะไรพี่อ้วน
ตีดีอ่ะ
โอ้โห ตีเหมือนพี่อะโรมันเหมือนพี่
อะ
มาแบบร่างเลยอ่ะ
อืม
ตีอะไรพี่อ้วน ไม่ใช่พี่อ้วนตีแบบไม่ใช่พี่อ้วน
อืม
ตีเหมือนคนตีแบบไม่เป็น
อืม
หนัก ไม่ได้แข่งงาน ไม่ได้ตีกับเด็กด้วย
อืม สอนอย่างเดียวมั้ง เพราะพี่อ้วนสอนอย่างเดียวใช่ไหมรู้สึก
เดียวแล้วก็ไม่ได้ตีเกมแบบแบบเนื้อ
อ่าเกมหนักๆอ่ะ
แบบมือเนี่ยสั่นเลยเงี้ย
อ๋อเหมือนเด็กเออ
เวลาตีก็แข็งหมดแข็งหมดไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้ติ๊มไอ้สองบอกว่า พี่วันสตินี้ยังตีแบบสตินี้ยัง เก่งหมด พอตีใส่เด็กแล้วเด็กไม่ตายคุณยุ่นทำอะไรไม่ถูกแล้ว
อืม
งงเลยตั้งแต่เด็กยันโตไม่เคยเห็นพี่วันตีอย่างเงี้ย โอ้
เพราะพี่ว่านั้นก็หนักอยู่นะจริงๆอ่ะ
วิ่งไม่ได้มากกว่าสามอีก
เหรอ
แกสไลด์ได้ยังดีกว่าสามที่แกสไลด์ได้ แต่แกจังหวะวิ่งนั้น ยังไม่ค่อยได้แต่สามอ่ะตรงข้ามกับแกสไลด์ไม่ได้ แต่พอเวลาวิ่งนั้นโอเคพอวิ่งได้
อ่า
แต่เวลาสไลด์มันจะเจ็บด้วยที่ว่านั้นสไลด์ได้เทคผมสไลด์ที่ผมได้
อืม
สไลด์ เด็กขึ้นเร็วครับเด็กไว
แล้วครูถามได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ไปชิงกับมาเลยอีก
อ๋อไปชิงกับมาเลยใช่ไหม
สามเซตอีก
ฮะ
สามเซตอีก
สามเซตอีก
ชั่วโมงครึ่งสองแมตช์เลย
มาเลยก็ตีดีเหมือนกันใช่ไหม
เอ่อเยาวชนที่ได้แชมป์เยาวชนมาเลยมา
โอ้โห
คนมือซ้ายนะเร็ว รู้สึกว่างอก็มาเฉย
ฮะ
รู้สึกว่างอก็น่าจะมา
มาอีกอ่ะ ติดใจไง จะมา
ก็แบ่งกลุ่มอ่ะสามแพ้เขาแพ้คะแนนเขาเล่นเขาเล่นสามสิบแต้ม
อ๋อ อืม
พี่วันตีเสียไปสิบห้าแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่วัน สามนับไม่ได้เลยว่ะ เสือไม่ได้เลยว่ะ เอา เออเอาตอนที่ได้พี่วัน
เอาแล้วแล้วครูสามได้ซ้อมกับพี่อ้วนมั้ย
ไม่ครับเจอตีเลยเด็กก็ตีได้อยู่แล้ว
อ่า
พี่วันเขา ตื่นเต้นนะกังวลไป
เพิ่งผ่านการผ่าเข่ามาด้วยหรือเปล่า พอๆกับสามไหมอ่ะ เจาะเหมือนกันใช่ไหม
ตีเสร็จใช่ไหมถามถามหนึ่ง เราไปตีรุ่นทั่วไปได้ยังอืมไม่ได้ ไม่ได้เลย เราไปตีรุ่นเดียวกันไม่ได้เลย
รุ่นทั่วไปอะไม่ได้เหรอ
เราไปตีรุ่นเดียวกันได้หรือยัง ยังบอกเลยยังไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะมันดูออกการเคลื่อนที่การวิ่ง
อืม
เองอยู่ก็ถึง ไม่ได้ลงหลังเลย ถ้าลงนะถ้าคนเขาคนคนจัดเข้าใจว่า
ก็ลงฟรีก็ได้อยู่นะ
คนจัดเข้าใจนะ
เบอร์ฟี่ก็ยังลง S บวกเลย นี่ S บวกอ่ะ
พี่เล่นเองนะพี่เล่นเองเหรอ
ฮะ
พี่เล่นอยากเล่นเองบวกเอง
เออนี่ S บวก
ไม่พี่อยากเล่นเองบวกเองเหรอ
ไม่บอกไอ้ลบได้ไหมแต่คู่จุนนะ
อ๋อพี่จุนนะเอสบวก
อืม
เป็นพี่เป็นพี่จุน
เด็กที่จุนใช่ ไหนถ้าคู่คู่สามไม่ขึ้นมือพีเลยอ่ะ <laughs> ไม่แต่บอกจุนเลยว่าเอาสนุกนะจุน
เอสลบก็ได้นะ
ฮะ จุนหน่อยนะเออลูกก็ได้
เอสกับศูนย์ก็ได้ มันไม่ได้
ผมไม่โย
มันไม่ได้หนัก
เอาแบบ
ไม่ได้มันก็อยู่ในก้ำกึ่งในเอสในบวก
อืม เพราะว่าจุนก็แบกเยอะนะ อืม
ลบดี
อะไรนะ
ลบ
เออ
ตีโต้เทสตกแล้ว
เออเอ็ลบก็ตีหนักอยู่
เนี่ย
ฮะ
โต้โต้ลงตีโต้
เออ ใช่ไหม
ฟีรูลงตีโต้ไหม
ฮะ
ฟีรูไอฟีรูลงตีโต้ก็ไหม
เออ
ผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่เที่ยว ผู้ใหญ่เที่ยว